วันนี้ครัวแม่ยงนะครับ ก็เมนูน้ำตกหมูนะครับ
ทำยำหมูคอหมู
แล้วก็มี มะนาวนะครับสดๆจากสวนนี่แล้วก็มีเครื่อง นี่แม่เตรียมไว้แล้วนะครับต้นหอมผักชี เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการทำน้ำอย่างน้ำตกหมูเนี่ยนะครับ
ทำให้เขาดูด้วย
เราก็จะรวนนะครับ แม่ก็จะใช้วิธีการรวนการดักกระทะนะครับ
แต่วันนี้ยังไม่ได้
เป็น น้ำมะขามนะครับ แม่กำลังกรองน้ำมะขาม น้ำมะนาวนะครับ คั้นสดๆนะครับ ใส่น้ำปลาลงไป ฝนก็ตกนะครับวันนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ วันนี้ฝนดีครับ
โยกไม่ได้มันก็โยก ตักน้ำเอาว่าให้มันห่างเลย
ใส่หอมกระเทียมลงไปนะครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับ
มันต้องร่อง
ต้องเปิดแก๊สเลยได้ตักแกง
ครับน้ำตกหมูนะครับครัวแม่ยงบ้านหมี่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สั่งอาหารนะครับ โทรมาที่ 089-8181903 นะครับ เบอร์ของป้าเปิ้ลได้เลยนะครับ เป็นเมนูอาหารแบบบ้านๆเราเนี่ยนะครับทำแบบวิถีชาวบ้านนะครับ ก็ ให้บริการมาแล้วกว่า 20 ปีนะครับ ในพื้นที่บ้านหมี่นะครับ